เอาฟังไปเหลือ
เยอะอ่ะ
รอเล่นกับหัวใจ
ไอ้ลมพัด
อาบน้ำแล้วนะจ๊ะ ไม่ไหวแล้ว
ใจจะได้จากเธอ รู้เธอคือใคร
พรุ่งนี้ acting ครับไม่ไหว
Acting ไม่สบาย เฮ้ยกลางคืน
เหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉัน เมื่อสิ่งที่ฝันนั้นมันไม่ง่ายเลย แต่วันนี้ฉันรู้ ต้องเหนื่อยหนักกว่าที่เคยแต่เธอ ก็ยังยิ้มได้ ปลายทาง จะมีอะไรก็บอกกับฉันตรงๆได้ไหม อย่าให้ฉันต้องเปลี่ยนอะไร
เพลงพี่เหรอ
โดยไร้จุดหมาย
เพลงพี่เหรอ
เพลงพี่ ETC พี่ถึง
เพลงอะไรอ่ะ
เปลี่ยนไง
มันร้องอย่างนี้เหรอ โดยไร้จุดหมายไม่มีคำนี้
เอาเหรอ ไอ้เจ้า
มันร้องว่า เดี๋ยวนะพี่ร้องเมื่อกี้ใหม่ดิ
ลืมอ่ะแล้วเมื่อกี้ร้องว่าไงวะ
ไม่มีคำว่าไร้จุดหมายในเพลงเปลี่ยน คือเปลี่ยนไปรักคน
ท่อนบิสอ่ะมันร้องไง
มันมีเหรอพี่มาริวมีเหรอ
เออมี ไหม
อย่าให้ฉันต้องเปลี่ยนอะไร
ต้องเปลี่ยนอะไร โดยไร้จุดหมาย
เออแล้วอย่างนี้
เออ ก็ร้องไป
<laughs>
คือเปลี่ยนไปรักคนที่รักฉัน
พี่แอปอะไร ดูดิ แอปอะไรดูดิ
เพลโย เอ้ย PLAY โอ้พอได้ยินไหมนะ แต่มันไม่มี MV นะไม่ใช่ฟังเพลงไม่
เออแหละต้องการแค่นั้นแหละ
เขาบอกว่าสุขสันต์วันเกิดเราวันนี้อ่ะ วันที่7 เดือน 9ใช่ไหม
ใคร
ที่แฟนคลับเขามาสุขสันต์วันเกิด
มันเกิดพี่เหรอ
ไอ้บ้า
วันที่ 7 เดือน 9น่ารักจริงเลย
บาย
สิ่งที่เธอบอกเฮ้ย มาเร็วถ้าสมมติมาเร็วจะทำเสื้อนะ เบนก็ก๊อปปี้มาเร็วได้เลยเนี่ย มันมาวาดไว้บนหนังสือ That is into in my bed, that
กี่โมงแล้ว 21.05
in my head, glitter all the further, pink flamingos in the pool, as my life a mini bar,
ไอ้ตรง
picture perfect in the yard,
นั้นที่ แค่อย่างนี้เขาเรียกล็อกป่ะ
barbecue barbecue, this
ใช่ป่ะ
kill the birds, picture talk last night, it
แต่วงนี้มันเป็นวงค่อนข้างร็อก
all lines go. Oh well,
ก็ร็อกแหละ
it's a bad job, but I'm pretty sure it's true. The first Friday night, you do something but something.
พระเจ้าช่วย
พี่มันหาได้เหรอมันหาเพลงได้
ความ
มันหา
พิมพ์
พิมพ์ชื่อเพลงดู
เสร็จแล้วเข้าไปกดอันนั้น เน็ตนี้ คือใครอัดมัน
จดไว้ไง
เก็บไว้ได้ปะ
ไม่ได้
ต้องซื้อแล้วก็ค่อย
สังคม อ๋อ โอเค
ถูกไหม ไม่ถูกนี่หว่า
เยี่ยสุนทรกับพวกที่เกี่ยวกับ
มีแชทเข้าไม่ได้เฉยเลย ฟังจ้ะ ไม่ฟังก็ได้นะ
วันนี้วันเกิดริวเดือนจิ อืม
ว้าว
เบนเอาโทรศัพท์มา
พี่เบียร์
ต่อไป
อะไรนะครับ
เอาโทรศัพท์มาที่ต่อไป
เอาขอเข้าไปดูได้ปะ
ดูอะไรดูพี่ได้ พี่งอนพี่เบนซ์เหรอ
ว่า เรื่องอะไร
ก็ว่าอยู่ไม่รู้
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าพี่งอนพี่เบนซ์
บ้าเปล่า
ก็ว่าอยู่พี่งอนอะไร
พี่จะงอนเรื่องอะไรวะ
เท่านั้นแม้ว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนไปแต่ว่าใจฉัน
มันจะยังเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเกิดอะไรจะรักเธอ มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น เพราะไม่มีสิ่งใด มันสำคัญ
มีค่ายิ่งใหญ่
เพียงเท่าหัวใจ ของเธอ
อาบน้ำกว่า
เดี๋ยวซ้อมก่อนนะ
อะไรที่ฉันพลาดไป กับสิ่ง ที่ทำให้เธอเสียใจ ที่เคยได้ทำจะมีน้ำตา ต่อจากวันนี้ทุกอย่างจะไม่ให้
เป็นอย่างที่แล้วมา สัญญากับเธอด้วยหัวใจ
เธอคือความหมาย
ของทุกลมหายใจ วันนี้
เธอคือความรัก
และคือไออุ่น หนึ่งเดียวที่ฉันมี
ไม่ว่าจะนานแค่ไหนจะรักเธอ
ฮะ
มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น แม้ว่า
เดี๋ยวก็ต้องไปเหมือนกัน
อะไรนะ
เดี๋ยวก็ต้องไปเหมือนกันเราอยู่นี่แหละ
ไปไหน
ที่เขาเรียกพ่อเรียก ใดจะรักเธอมีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น ก็ไม่มีสิ่งใดที่มันสำคัญมีค่ายิ่งใหญ่เทียมเท่าหัวใจ ของเธอ เธอ
น้ำตาคนต้องหัก
ไม่ว่าจะนานแค่ไหนจะรักเธอมีแต่เธอคนเดียวเท่านั้นแม้ว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนผันแต่ว่าใจฉันมันจะยังเหมือนเดิมไม่ว่าจะเกิดอะไรจะรักเธอมีแต่เธอคนเดียวเท่านั้นเพราะไม่มีสิ่งใดที่มันสำคัญมีค่ายิ่งใหญ่เทียมเท่าใจ ของเธอ โอ้ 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 โอ้เร็วเร็วจังวะอุ้ย เร็วจังวะ น่า ไอ้นี่มันยังไง
เรื่องแบบนี้มันต้องรวดเร็วทันใจไม่ไว้ให้โชค
แล้วแต่นะ
<laughs> ตื่นเต้นนะพี่
จริง
ตื่นเต้นไหม
เต้นมาก
เนาะ
ใช่
รู้สึกกระปี้กระเป๋าพอดี
ไปกับเขา เหมือนว่าใจถูกดึงหายไป อยู่เปล่า เป็นไรไหม ผ่านไป ที่เขา เฮ้ย ไม่ใช่อันเนี้ย
เคยมีคำถ
งเกิดขึ้นในใจ
งั้นเดี๋ยวริวจะไปซ้อมนะ
ไปซ้อมเหรอ ที่ไหน
รังสิตมั้ง
โอ้
อืม
ไปเล่นอะไรต่อดีวะคิดไม่ทันเลย แล้ว จะไปวิกนี้เลยเหรอ ไม่เอาอะ
อยากให้ไปก็ไป
ไม่เอา งี่เง่าเหรอ มาเร็ว
อะไรด่าริวเหรอ
ฮะ
ด่าริวเหรอ
มาเร็ว
เฮ้ย
อะไร เดี๋ยวไปอาบน้ำกันไหม
ซ้อมก่อนอ่ะ
เหรอ
จะอาบก่อนก็ได้แล้วแต่
รู้แล้ว
อ๋อไม่ดังสิ เคยฟังป่ะ
เคย ถึงจะต้องเปิดเพลงนี้ให้เลยเลย โอ้โห ขออีกทีได้ไหม ขอถ่ายวิดีโอไว้ได้ไหม
พูดว่าเขาไม่ตั้งใจอาจจะเป็นแค่เรื่องเล็กและในวันพรุ่งนี้เธอและเขาก็คงเข้าใจกันทุกครั้งต้องพูดคำเดิมคำเดิมไม่อย่าเอาแต่ใจนะ
อ๋อบอยแบนด์บอยแบนด์ เอออ่ะ
ดีคงรักกันไปได้อีกนานเธอยังคิด
นึกว่าลำมวยไทยกิ๊ก
ใจฉันทำได้เปล่าทำดิ
ทำไม่ได้
ทำให้ดูหน่อยทำให้ดูหน่อย
ทำไม่ได้
ทำให้ดูหน่อย
ทำอะไร
เนี่ยเต้นเอาเข้าจังหวะ ดีๆนะให้มันเป็นป๊อปป๊อปหน่อยเกาหลีเกาหลีหน่อย แค่ที่ปรึกษา อยากบอกกับเธอให้เลิกกับเขาแล้วมองกลับมา
เย่เย่เย่
มันมีหัวใจฉันรู้ดีแต่ใจวันมันไม่ง่ายอ้ย่างนั้น
เพื่ออะไรเนี่ยฮะ โอ
มันไม่ง่ายนะ เป็นแค่ที่ปรึกษา
รู้สึกนะว่าแบบเวลาทำอะไรแบบเนี้ยแล้วรู้สึกกัน
ไม่ยอมอะไร
รู้สึกว่า
ถือว่า
มันรู้สึกเขินตัวเอง
ไม่เขินนะ มันไม่ดังเลยเนี่ย
มันไม่เกิดตอนทำเว้ยมันเกิดตอนเสร็จแล้ว
อะไร
มาริวโอ้โหอะไรเนี่ย
อะไร ยาวๆของเธอนะ
เฮ้ย
ฟังเรื่องราวยาวๆของเธอ
อ๋อ
หาเขาก็เป็นคนนี้ มัน คงต้องพูดกันเดิมๆเดิมๆอย่าเอาแต่ใจนะให้ทำตัวดีๆคงรักกันไปได้อีกนาน
เรื่องนี้กับเขากับใจฉันมันจะละลาย
แต่น้ำตาเธอทนไว้รู้บ้างไหมเธอ ฝืนใจบอกใจ เพราะคนอย่างเรามันเป็นแค่ที่ปรึกษา แล้วมองกลับมามันมีหัวใจฉันรู้ดีแก่ใจว่ามันไม่ง่ายอย่างนั้น
มันจะมีหัวใจให้ฉั น
มันไม่ง่ายอย่างนั้นเป็นแค่ที่ปรึกษา
ยากนะ
ก็ยอม Oh, no, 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 no. บอกใจตัวเองว่าไม่อิจฉา เป็นใจบอกใจเราต้องไม่อิจฉาเพราะคนอย่างเรา แล้วก็จบกัน ใจเลิกกับเขา มีหัวใจให้ฉัน มันไม่ง่ายอย่างนั้น ก็ยอม ไปฟังว่า
เพลงอะไรวะ
ไม่เป็นไรไม่โกรธหรอก บอกตรงๆก็ดี แต่ถ้าบอกก่อนหน้านี้ ก็คงจะพอทำใจ ใครก็เห็นเราคบเหมือนเป็นแฟนนั่นจริงไหม แต่เป็นฉันเองไม่คิดอะไร ไม่รู้อะไร เป็นปีๆที่ไปไหน เธอและฉันไม่ห่าง เธอยังให้ความหวัง
ว่าเธอก็ยังมีใจ
วันนี้เธอต้องพูดตรงๆให้ใจหาย เธอบอกว่าเธอไม่คิดอะไรและฉันเข้าใจผิดเองโอ้ เจอแบบนี้มันเซ็งเข้าใจไหมแต่ว่าฉันไม่ถึงกับโกรธแบบว่ามันงงและคงไม่อาจเข้าใจ แค่เธอบอกให้เร็วกว่านี้ ฉันเลยให้เร็วกว่านี้ เรื่องคงดีไม่ต้องมีคนช้ำใจ
ไปนู่นแล้ว
เป็นที่เคยให้ดอกไม้ จะได้ไปให้คน นั้นนั้นนั้น
เราคุยกันก่อนตอนนั้น
จะได้ไม่นานเกินไป
ตอนที่ซบกันฉันจะได้ระวังไม่หวั่นไหว
ไว้
ไม่ยากอะไร
จะรู้ว่าเป็นเพื่อนกัน โอ้โอ้ แบบนี้มันเซ็งเข้าใจไหม
แต่ว่าฉันไม่ถึงกับโกรธ
แบบว่ามันงงๆและคงไม่อาจเข้าใจ แค่เธอบอกให้เรากว่านี้ ฉันเลยให้เรากว่านี้ เรื่องคงดี
ต้องมีคนช้ำใจ
I knew I thought you and love you. And ever. เจอแบบนี้มันเซ็งเข้าใจไหมแต่ว่าฉันไม่ถึงกับโกรธแบบว่ามันงงๆและคงไม่อาจเข้าใจ แค่เธอบอกให้เร็วกว่านี้ฉันเลยเร็วกว่านี้ เรื่องคงดีไม่ต้องมีคนเสียใจ Hey ตุ้ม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  เซ็ง ไปซ้อมก่อนนะ อาบน้ำก่อนก็ได้นะ ถ้าไม่อยากรอ
โอ้ โห
เจอแบบนี้มันเซ็งเข้าใจไหม แต่ว่าฉันถึงกับโกรธแบบว่ามัน